สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ 21 เมษาแล้ว กำลังจะสิ้นเดือนเมษา สงกรานต์ก็ผ่านไป ปีนี้ก็เงียบๆเหมือนปีที่แล้ว เพราะว่าเจอโควิด โควิดรอบนี้มาก็หนักเหมือนกันนะในประเทศไทย ยอดผู้ติดเชื้อต่อวันนี่ เกินหลักพันทุกวันเลย แล้วยังไม่รู้ว่ายอดต่อวันเนี่ย จะลดเมื่อไหร่ เมื่อไหร่สถานการณ์จะดีขึ้น ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ เวลาที่จะเดินทางออกไปธุระออกไปข้างนอก เวลาที่จะไปที่ชุมชนก็ป้องกันใส่แมส ติดพวกเจลแอลกอฮอล์พวกแอลกอฮอล์ที่เป็นฉีดฉีดฟิตๆอ่ะ คอยล้างมือเวลาขึ้นรถ เวลาลงจากรถ เวลาเราเข้าไปซื้อของออกจากร้านเข้าร้านอะไรประมาณเนี้ย ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ วันนี้ผมดูข่าว มีหนุ่มมีคนที่พนม นครพนม เขา รับซื้อจิ้งจก กิโลละ300ก็เท่ากับตก1,000 1,000 โลตันหนึ่งก็ตก300,000เลยนะ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ดีนะ แต่ทีนี้ถ้าเราจับขายเนี่ยในบ้านเราเนี่ยมันก็มีจิ้งจก ทุกบ้านนะ แต่ว่าพอจะจับขายได้โลนึงนี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะ ถ้ามันเปิดฟาร์มเลี้ยงจิ้งจกได้เนี่ยมันก็คงดีเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเปิดฟาร์มเลี้ยงจิ้งจกเนี่ย ราคามันคงไม่ดีแบบนี้หรอก แล้วไม่รู้ว่ามันเลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่าย เลี้ยงแล้วมันจะหนีหมดหรือเปล่า แต่ผมว่าราคามันดีนะโลละ300เนี่ย แต่ฝ่าเราจะจับ ให้ได้1 กิโลเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถึงจิ้งจกมันจะมีทุกบ้านก็ตาม รวมๆกันแล้วนี่กว่าจะจับได้กิโลหนึ่งก็น่าจะเหนื่อยอยู่ จับขายได้วันละโลเหรอ มันคงไม่ได้หรอกมั้งเนาะ แต่ก็ถือว่าราคาดีนะ คนจีนก็ชอบกินอะไรแปลกๆเนาะ กินจิ้งจก แต่เขาบอกว่ามันเป็นยาที่ดี ตอนนี้ผมอยู่บ่อกุ้งครับ ก็ เฝ้าบ่อ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าใครชอบช่องนี้ก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มมาทำช่อง ว่าจะทำช่องเกม ลองทำดูครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ